ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยท่านผู้ชม ย่างหนูอยู่ ผมกลัวฝนตกอยู่ ผมยังไม่ได้กินข้าวมีย่างหนู พอดี ทันได้กินพอดี นี่ก็ บ่าย 2:47แล้ว เดี๋ยวไปเอามะละกอ ย่างหนูกินข้าวกัน หนูป่าธรรมชาติ กับข้าวผมก็ห่อมาอยู่ครับ แต่ว่าผมอยากกินย่างหนู ผมก็เลย ย่างหนูก่อน โอเค กินย่างหนูเสร็จ ก็ไป เอามะละกอ บรรยากาศโดยรอบ หนูมันมากท่านผู้ชม ยอดเลย มากินข้าวด้วยกันท่านผู้ชม หนูสุกพอดีแล้ว ไม่เกรียมเลย โอเค เดี๋ยวได้กินข้าว ได้ไปเอามะละกอกัน เดี๋ยวฝนก็จะตกมาแล้วครับ ท่านผู้ชม นี่ ห่อกับข้าวมาด้วย อันนี้เป็น ห่อข้าวครับ ผมห่อใบตองมา ข้าวห่อใบตองครับผม โอ้ยขาดหมดเลย จุยเลย จะโดนดินก่อน โอเค ง่ายกินง่ายท่านผู้ชม มาครับ ห่อผัดมาจากบ้าน ผัดถั่ว ผัดถั่ว เมนูอาหารแปลกหน่อยท่านผู้ชม แบบนี้สุดยอดหรูอลังการ ข้าวมาก มากินข้าวด้วยกันท่านผู้ชม กินข้าวป่าวันนี้ ย่างหนู ดักข้างไร่มันเขาเมื่อเช้า มันมากเลย หนูอร่อย โอเค กินข้าวก่อน โอเค หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็ จะได้พาท่านผู้ชมไป สอยมะละกอกลับบ้านซะหน่อย ไม่ได้อะไรครับวันนี้ ผมมาเก็บมะละกอป่าครับ มาเที่ยวป่า โอเคท่านผู้ชม นี่ก็ได้เวลาแล้ว จะได้เตรียมตัว พร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย Let's go เมื่อกี้นี้ผม เดินมาเจอ ลูกผลไม้ป่าท่านผู้ชม น่าจะเป็นกระรอก กระรอกกิน นี่มันวางอยู่ตรงนี้ เอาไว้ให้มัน โอเค เดี๋ยวผมก็ จะได้ เดินไปเอามะละกอใกล้จะถึงแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นไปอีกนิดก็ถึงแล้ว เนี่ยต้นมันนะต้นมะดุก หล่นลงนี้ โอเค กล้องเป็นมองมัวมองมองไงไม่รู้ไม่ชัดเลย กิ้งกือเยอะเยอะ โอ้ถ้ากินได้นี่ เพียบเลยอะ เยอะมาก โอ้ อาจจะลก มันก็ไม่รกเท่าไหร่หรอกมันก็ไปได้อยู่ นี่ก็น่าจะเป็นร่องรอยกระรอกท่านผู้ชม นี่กินปีนี้เลยเนี่ย มัน กินแล้วมันก็ร่วงลงมาตรงนี้ เต็มเลย เป็นป่ากล้วย โอเค เดิน ไปดูข้างใน ว่าจะเอาได้ไหมมะละกอ สูงจริง มันก็ไม่สูงเท่าไหร่มันหลอกตามันบนหน้าผานี่หว่าตรงนี้ โอเค รกทึบมากท่านผู้ชม ป่าทึบ ป่ารก ต้นมัน ผลนี่เล็กจังวะ ไปซื้ออยู่ตลาดโอ้มันแพง ไม่ไหว มะละกอก็ขายแพง ลูกเล็กๆลูกไม่ใหญ่เลยท่านผู้ชม โอ้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ได้มาแล้ว เขย่ามันจะลงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ลง ดูรอยเล็บโอ้โหอีเหียน ขึ้นเต็มเลย มีแต่รอยเต็มต้นเลย เอาไงดีท่านผู้ชม ต้องหาไม้สอยซะแล้ว เดี๋ยว ไปตัดไม้สอยก่อนครับท่านผู้ชม โอเค โอเค ผมเปลี่ยนแผนแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะมาต้นนี้ ต้นนู้นมันอยู่ไกล นู่นนะ ไกลมาก นี่ผมจะเอาต้นนี้ โอเค เดี๋ยวพร้อมเราลงมือกันเลยครับ ไม้สอยก็ ไม่ค่อยถนัดเลย ไม้ยาวไปท่านผู้ชมตัดออกก่อน สอยยังเสียดเลย เหี้ย โอ้แตกเลย โอ๊ย หนักมาก ไม้ ตกเหี้ย เหนื่อย โอเค พอแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเก็บลูกมะละกอกัน เนี่ย โอเคท่านผู้ชม ได้มา 3-4 ลูก 5 ลูก แตกครับแต่ใช้ได้อยู่ มันสูงไปหน่อย รสชาติอร่อยมากครับมะละกอป่าเนี่ยอร่อยกว่าตลาดอีก โอเค โอเค ตอนนี้ก็ 4:16 นาทีแล้วท่านผู้ชม น่าจะได้กลับ เช็ดหน้าก่อนท่านผู้ชมไม่ไหว เข้าป่าหน้าดำหมดเลย มะละกอเราก็ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียดายต้นข้างล่างครับเอาไม่ได้เลย สูง ลูกใหญ่ด้วย นี่ลูกเล็กๆเอง โอเคท่านผู้ชมดีก็ไม่ได้อะไร เดี๋ยวผมก็จะได้กลับ แล้วครับ นี่ก็4 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวจะ เดินลง ไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นเขาลูกนู้นแล้วก็ลงไปเขาลูกนู้นอีก เขาลูกนู้นแล้วก็ เดิน ไปอีก2 กิโลก็จะถึง จุดหมาย โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้ล่ำลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ โอเคครับวันนี้ ต้องขอ ล่ำลาท่านผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่เดินลงมาเจอผักป่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเก็บก่อน โอเค นี่ได้มา2 ยอดนะเคยกินไหม กินกับน้ำพริกอร่อยครับ เดี๋ยวผมจะ เดินดูก่อน มันมีไหม นี่อีกต้นหนึ่ง ยอดกำลังน่ากินเลย กินกับป่นปลาก็อร่อยนะ ต้นมันนะ เคยเห็นไหมท่านผู้ชม เรียกว่าต้นอะไร จะเดินบนลงไปเลย เก็บผักกับ เดี๋ยววันหน้าจะไปทำคลิปเก็บผักหวานให้ดูนะครับ ผักหวานบนเขา ไม่ได้ขึ้นไป